มาแล้ว สวัสดีกันด้วย ตอนนี้อยู่ใน
อย่าพึ่งดิ
เอ้า
หนึ่งสอง
ทำแล้วเว้ย
โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ อ๋อแนะนำตัวก่อนเลยครับ
เร็ว ตอนนี้อยู่ในวงมาร์ค Channel เออ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมไททันกันนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับคุณไม้นะครับ เอ เอ็ม พี ทู เค พี Cast Game นะครับ อยู่กับคุณวง Mark Channel นะครับ
เปอร์ จ้า
ก็จะมาเล่นเกมไททันกันนะครับ ก็ ก็เราจะมาเล่นเป็นด่านแบบนี้เพราะว่าชอบ ชอบเล่นด่านแบบนี้ ชอบเล่นด่านแบบนี้อ้าวเฮ้ยทำไมมันคิวไม่ตายวะ
เฮ้ยมาก็ถูกจังอ่ะ
เอ้าไอออนทำไมมันคิวไม่ตายวะทำไมมันคิวมันไม่ตายวะ
ไม่รู้ทำไมมันจะไปมายังไง
ทำไมมันคิวมันไม่ตาย มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ทำ
ทำไมมันคิวมันไม่ตายอะออน ไม่เข้าใจโอ้โอ้เออกดผิด โย่ลูก
เกิดมา
เองเกิดไม่ได้เหรอ เกิดไม่ได้เหรอออน เกิดได้ปะเนี่ย เกิดได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
อ้าวทำไมวะ
ต้องรอให้ตายก่อนไม่ก็
Equipe Os Descarados.
เชี่ย
ฆ่าไททันให้อ้าว
ทำไมมันเกิดไม่ได้วะออน
สั้นอีกแล้วอ่ะ
ทำไมมันต้องทำไมมันต้องเกิดไม่ได้ตลอดเลยอะ
มันจะต้องฆ่าไททันให้จบก่อน
ปกติมันต้องเกิดได้เดี๋ยววะ
อ้าว อะไรวะ อืมอร่อยงง
อุ้ยหิวข้าวจังเลย ฮ่าหิวข้าว เอ้าแล้วตีลังกากลับทำไมเหรอ
Ela gosta de curtir, baile até de manhã.
หัว
Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga
อย่าตายนะออน
Ela gosta de curtir, baile
ห้ามตายนะออนนะ
Ela bebe, fica
โอเคจัดไปเพื่อนเอาไม่ใช่ละ
amiga Fran. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca,
อย่า ให้
จะเอาไปสิโอ้โห damage ต่ำโคตรเดี๋ยวลองฝึกหัดเล่นให้มันได้ damage แรงๆก่อน
ทำดิ
วันนี้เราจะมาฝึกหัดเล่นเอเลนกัน เอ้ยไม่ใช่เอเลน <laughs> รีไวดีกว่า เออรีไวรีไวเราเล่นรีไว
A minha amiga
เราว่ามัน
desce com dedinho Equipe Os Descarados.
ไอเนี่ย ตัว เอเลน รอไว้เว้ย รอไว้เว้ยโอเค เอ๊ะผมเห็นตัวหัวขาว
เฮ้ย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 ชนชนเออหล่น อ้อม
อะไรของเองวะนะ
อร่อยเกิน
ฮะเนื้อไททันอร่อยเหรอ
ป้าทำไมกินกล้วย
โอ้ แล้วใครมันตามมาวะเนี่ยโอ้ยออน
É no pagode, no baile funk,
อ้าว อร่อย
ela desce rebolando
ตรงไหนกล้วยไม่เห็นอร่อยเลย
instigante. É no pagode, no baile funk,
อร่อยจะตายแต่ ว่า ถ้า
อร่อยอร่อยจะตายเลยเหรอ
desce
ทีนี้เราไม่กินดีกว่าอร่อยจะตายอะ
instigante.
อร่อยจะตายไม่กินดีกว่าอร่อยจะตาย
ela bebe fica solta, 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 solta.
ตาย ตาย
Minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca,
เจ็บคุยเอ้ยเจ็บ คอ ผมนี่เจ็บคอเลยนะ
louca, louca, louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca,
โอ้ยไงขนาดตาย
louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
ปวด วันนี้ครับเราจะมาดูคุณออนค่ายท่านกัน
Os descarados.
เฮ้ยเลยเฮ้ยมาอย่าอย่าแย่งข้าอย่าแย่งข้า
อย่าแย่งฆ่าอะไรไม่ได้ฆ่าตั้งหน่อยไปเลย วันนี้ครับเราจะมาก่อกวนคุณออนกัน
ยังจะมาก่อกวนอีกไม่ไอ้ไม้ช่วยกันฆ่า
ชวนฆ่าบ้าอะไรเมื่อกี้ยังสั่งเราห้ามฆ่าเลย
นะก็ห้ามฆ่า
เฮ้ยเรื่องของเราออนแม่งชอบแย่งว่ะ นิสัยเสีย เด็กนิสัยไม่ดี
อะไรอะไรอะไร
เอออยู่เฉยๆดีกว่า
อะไร
เล่นเกม
เจ้าไททัน
อ๋อลาลาลาเบบี แค่
โอ้ยไม่โดน
Equipe Os Descarados.
อุ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว เพลงจบไปแล้วไม่มันเลยกับโลเก้า <laughs> เวลาแบบยังไง ไอ้ไม้
อืม
เห็นเงียบๆเป็นบ้าอะไรฮะฮะไอ้แกกลับบ้าน นี่แน่ แค่สี่ร้อยเองไม่มัน อ้าว ไอ้ไม้ดูอะไรวะ ไอ้ไม้ ฮัลโหล
อะไร
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
ดูทีวีอยู่
เฮ้ยวิปริตมาก อ้าวจำโป้ ไม้ ไอ้ไม้ สัมภาษณ์เอไม้ตอนที่มันทำอะไรอยู่ไม่รู้ อ้าว มาหาย เออ งั้นก็ นิดนึงนะ อ่าตอนนี้ก็ไอ้ไม้ตายไปเรียบร้อยแล้ว อืม โอไททันสี่ห้าตัว โอ้โหกล้วยแขกกับกล้วยแขก อ่ะ
É no pagode, no baile funk, que ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, que ela desce rebolando com seu jeito instigante. Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
Equipe Os Descarados.
ไม้เป็นไรอ่ะ ฮะ
Ela gosta de curtir, baile até de manhã.
บอก มา
Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga Fran.
ไม้
Ela gosta de
อะไร
ไปทำอะไรอยู่
curtir, baile até de manhã. Ela bebe, fica alegre, essa é minha amiga Fran. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.
แหละ ไม่ บอกแล้วว่า ตาย
A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
Equipe Os Descarados.
โอ้โห ไม้ ไม้นี่เบื่อมากเลยอ่ะเล่นด่านเนี้ย ฮะ โอ้ย เกียจพูดแล้ว
É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta,
ไม้
solta,
อะไร
solta,
ลาก่อน
solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca,
ไม้
เอ้า
louca, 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 louca,
เล่นเกม Lost Saga เปล่า
ยัง
louca. A, a minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
เล่นไม่ ได้เหรอ
นั่นแหละมันเป็นเกมเกมดีออน
Equipe Os Descarados.
ใช่ บางวันก็อัดแบบนี้บางอันก็อัดแบบ
ดาบก็หมด
เนี่ยถ้าอัดเสร็จแล้วอ่ะไปเล่นเกม Lost Saga เปล่าไม่อัด
เออ
โอเคปาไม้ไปเล่นเกม Lost Saga ก่อน โอเคงั้นก็คลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วนะ